Giorono ครับ 2024 เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมาเพียง 3,000 กิโลเมตรแท้ที่สำคัญเป็นรถใช้มือเดียวครับ จะสวยขนาดเลขไมล์แท้ไหม มาชมครับ มาฮะ เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมา 3,028 กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคันครับ จอเรือนไมล์สวยใสเหมือนใหม่แน่นอนครับ มาฮะ ชุดครอบแฮนด์ด้านบนสวยครับลายริ้วรอย ประกับไฟฟ้าเดิม ตัวอักษรต่างๆ ไม่มีละลาง ปลอกแฮนด์เดิมนะฮะ มือเบรกทั้งซ้ายและขวาเดิมไม่คดไม่งอครับ ประกับคันเร่งตัวสองต่างครับไม่มีเลือนลางแน่นอนครับชุดคอนโซลด้านล่างเดิมสวยครับไร้ริ้วรอยตัวอักษรอยู่ครบทุกตำแหน่งสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะฮะนี่ครับชุดด้านล่างครับชุดคอนโซลล่างชุดวางเท้าเดิมสวยครับไร้ริ้วรอยเบาะนั่งคันนี้เป็นหนังเดิมครับไม่เคยปาดไม่มีขาดไม่มีรูที่จับด้านท้ายเดิมสวยครับไร้ริ้วรอยครับมาฮะด้านหน้าโคมไฟหน้าเดิมสวยครับเป็นแบบ Full LED ครับแทบไม่มีรอยหินเลยครับนี่ฮะชุดกำบังลมด้านหน้าเดิมสวยครับเป็นสีเดิมนะฮะไฟหรี่เดิมสวยเช่นเดียวกันครับไม่มีแตกร้าวบังโคลนหน้าเดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวเช่นเดียวกันครับยางหน้าเดิมติดรถจากศูนย์นี่คือ 3,000 กิโลเมตรแท้นะครับมาครับขอบล้อด้านหน้าเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์ครับมาฮะชุดกาบฟาดิ้งด้านขวาครับ นะครับแล้วก็ด้านในครับแนบสนิทชิดทุกจุดแน่นอนนะครับจับชุดนะฮะยางนะครับชุดพักเท้านะครับด้านคู่หน้านะครับไม่มีถลอกไม่มีเปิดนะครับแฟริ่งด้านขวาสีเดิมครับเพจตัวสองต่างๆอยู่ครบทุกตำแหน่งไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวนะครับคันนี้ครับยังคงเป็นท่อเดิมนะฮะมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน นะครับรอบเดินเบานิ่งๆนะตาเร่งดีครับขออนุญาตไม่เบิ้ลนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ สไลด์ไปด้านหน้านะครับเอาละฮะ มา เดี๋ยวมาดูนะครับตัวล้อด้านหลังครับเป็นสีเดิมนะฮะไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์นะครับนี่คือ 3,000 กิโลเมตรแท้แน่นอนครับไฟท้ายเดิมสวยฮะศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดทั้งสิ้นแน่นอนนะครับเอาละฮะฝั่งซ้าย นี่ครับ คันนี้เป็นระบบดัมเบรกด้านหลังนะครับตัวแข้งเครื่องด้านซ้ายนะครับเป็นสีเดิมนะครับไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยล้มรอยสไลด์เลยครับชุดแฟริ่งด้านบนฮะสีเดิมสวยครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวเพจตัวสองต่างอยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับชุดพักเท้าด้านล่างสวยครับไร้ริ้วรอยนะฮะ นะครับกับแฟริ่งด้านในครับฝั่งซ้ายนี่ครับแนบสนิทชิดทุกจุดนะครับกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้านี่คือ 3,000 กิโลเมตรแท้เป็นแค่รอยแบบนี้ครับเอาละฮะ Honda Giorno นะฮะ 2024 นี่เป็น Giorono Plus ด้วยนะครับ 63,900 บาท ดาวน์เริ่มต้นเพียง 1,900 บาท ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์เหมือนเดิมครับ ฟรีค่าขนส่ง ฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกครับ แล้วเจอกันครับพันธบันทบุรี สวัสดีครับ